ลุงพลและป้าแตนฟ้องอัจฉริยะหมิ่นประมาทศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องต้นปี 64 วันที่ 14 กันยายนนะครับที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกครับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลครับพร้อมด้วยนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความได้เดินทางมาศาลเพื่อยื่นฟ้องนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจากกรณีที่นายอัจฉริยะครับไลฟ์สดเฟซบุ๊กกล่าวหาเชิงประจานเรื่องหนี้ธกส.โดยมีการนำสำนวนคดีบางส่วนมาพูดทำให้เกิดผลเสียต่อลุงพลและป้าแตนและมีการหมิ่นเหยียดหยามพาดพิงถึงกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ด้านลุงพลครับเปิดเผยว่าการกระทำของนายอัจฉริยะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิดโดยการฟ้องครั้งนี้ไม่มีการเรียกค่าเสียหายแต่อย่างใดแต่อยากให้เป็นบทเรียนไม่ให้นำเรื่องราวของผู้อื่นมาทำให้เกิดความเสื่อมเสียแต่หากนายอัจฉริยะขอโทษผ่านสื่อมวลชนก็จะไม่ติดใจเอาความจะถอนฟ้องให้ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับทนายความกล่าวว่าคดีนี้ได้เตรียมพยานในชั้นไต่สวนมูลฟ้องไว้2ปากคือตัวลุงพลและผู้ที่ได้รับชมคลิปครับ ทางด้านนายอัจฉริยะให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ครับถึงกรณีนายชัยพลวิภาฟ้องศาลว่าตนรู้สึกเฉยๆกับการที่ทั้งสองคนจะไปฟ้องแต่มองว่าทั้งลุงพลกับป้าตกเป็นเครื่องมือของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอยู่หรือไม่ และไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ทั้งสองพบกับทนายสิทธาต้องมีคนหนุนหลังให้และพร้อมจะต่อสู้ในชั้นศาลอย่างเต็มที่เพราะยืนยันว่าการที่ไลฟ์ในเฟซบุ๊กของตัวเองเรื่องหนี้สินของลุงพลและป้าแตนก็มีหลักฐานซึ่งทั้งสองคนก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ก่อนที่จะดัง และตลอดการไลฟ์สดก็ไม่ได้บอกว่าลุงพลเป็นผู้ต้องหาแต่เขาเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่และอยากเตือนลุงพลกับป้าแตนว่าควรทำมาหากินเองได้แล้วเพราะถ้าไม่มีชื่อเสียงก็อยู่ได้ไม่นานตอนนี้มีโอกาสเก็บเงินเก็บทองก็รีบเก็บเอาสู้คดีกันในชั้นศาลดีกว่าเพราะคดีความเมื่อขึ้นศาลแล้วไม่ใช่สู้กันวันสองวัน และถ้าให้ไปขอโทษลุงพลแล้วลุงพลจะให้อภัยตน confirm 100% ว่าจะไม่ขอโทษแน่นอนเพราะไม่ได้ทำอะไรผิดการพูดทุกอย่างมีหลักฐานแน่นอนโดยภายหลังยื่นฟ้องศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ 25 มกราคม 2564 ครับ